เราก็ดีใจที่เราเลือกหมอไม่ผิดเหมือนฟันจริงมากๆเลยค่ะก็ต้องบอกว่าคุณหมอที่นี่ใส่ใจมากเลยนะคะก็ประทับใจตรงนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะชื่อมิวนะคะปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะอายุยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ ก็ศึกษาหาข้อมูลเนื่องจากว่าเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุฟันสองซี่ข้างหน้าค่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้หลุดไปทั้งรากเลย ก็เปิดขึ้นมาบนทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะก็มีหลายที่หลายทางมากเลยเราก็ดูโปรไฟล์คุณหมอไปเรื่อยๆก็ search อินเทอร์เน็ตจนมาเจอที่ The Dent Clinic อะค่ะมีรีวิวเยอะนะคะแล้วคุณหมอก็คือมีความน่าเชื่อถือในด้านนี้ก็เลยตัดสินใจเนี่ยเข้ามาพอมาถึงก็ได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆเลยค่ะคุณหมอก็เป็นกันเองใจดีนะคะคุณหมอเขาก็จะแบบว่ามีวิธีที่ทำให้ไม่เจ็บอย่างเงี้ยค่ะมียาชามีการบอกคนไข้ว่า step เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ชื้นใจแล้วก็ตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ ไม่แตกต่างเลยค่ะเหมือนฟันจริงมากๆเลยค่ะก็ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะในการที่เราจะยิ้มหรือออกไปคุยจากกับข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดีใจที่เราเลือกหมอไม่ผิดก็ประทับใจตรงนี้แหละค่ะ ในส่วนของความคุ้มค่านะคะก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะเป็นการลงทุนในระยะยาวนะคะค่ะมันช่วยเพิ่มความมั่นใจของเราได้มากเลยค่ะก็ถือว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะก็อยากให้ลองมาเลือกเลือกที่ The Dent นะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณหมอที่นี่ใส่ใจมากเลยนะคะตั้งแต่โทรนัดเราเนี่ยเขาก็จะมีการ confirm นัดแล้วก็โทรไปบอกเราว่าคนไข้มีอาการอย่างไรบ้างได้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหรือเปล่าหรือว่ามีอาการเป็นไข้อย่างไรเพื่อคัดกรองเบื้องต้นพอเข้ามาถึงที่คลินิกเนี่ยก็โดนคัดกรองตั้งแต่ต้นเลยค่ะซึ่งก็คือประทับใจมากถือว่าคุณหมอที่นี่ที่ The Dent Clinic เนี่ยก็คือใส่ใจคนไข้มากๆเลยค่ะมีทั้งตรวจวัดไข้นะคะแล้วก็มีแอลกอฮอล์ให้ล้างมืออย่างเงี้ยค่ะทำให้ถือว่าเราประทับใจ ในขั้นตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีโรคร้ายแรงเนี่ยค่ะ อยากจะบอกว่าที่นี่ให้บริการดีมากๆเลยค่ะก็ฝากบอกน้องๆแล้วก็คุณหมอทุกคนว่าขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำให้มั่นใจขึ้นได้ขนาดนี้ค่ะ